สวัสดีครับคุณลูกค้านะครับพบกับผมนะครับซุปตั้มนะครับจากมิตซูบิชิสาขานวมินทร์นะครับ วันนี้นะครับก็กำลังแต่งรถกันเลยนะครับก็ขอมารีวิวกันก่อนนะครับก่อนที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ส่งมอบเช้าน่าจะอัดคลิปไม่ทันนะครับก็เป็นรุ่นสี่ประตูเตี้ยนะครับตัวนี้ตัวท็อปเลยนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับที่เห็นเห็นนี่สว่างสว่างนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็บนฝากระโปรงนะครับ เป็นโลโก้ไททันสปอร์ตนะครับแล้วก็กระจังหน้านะครับผมติดตั้งเพิ่มเติมเป็นตัวครอบกระจังหน้านะครับสีดำตัดสีแดงนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็คันนี้นะครับติดตั้งนะครับชุดสเกิร์ตนะครับเป็นทรง sporty นะครับทั้งหมดรอบคันเลยนะครับตัวนี้สปอร์ตสวยงามนะครับมีให้ลูกค้าเลือกนะครับว่าจะเป็น sporty หรือว่า Sport Rider นะครับมีหลายทรงให้ลูกค้าเลือกแล้วแต่คนชอบนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเป็นล้อแม็กแต่งซิ่งนะครับขอบสิบแปดลายดาวแบบนี้นะครับพร้อมครอบดิสน็อตสีคาลิปเปอร์นะครับครอบดิสเราใช้เป็นตัวสีแดงนะครับแล้วก็เป็นตัวน็อตแดงนะครับนี่ล้อแม็กขอบสิบแปดก็สามารถเลือกลายได้นะครับด้านบนนะครับตัวนี้นะครับติดตั้งเป็นสติกเกอร์นะครับเพิ่มเติมนะครับเป็น Seed Design นะครับนี่โปรโมชั่นซีดแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเป็นตัวครอบกระจกมองข้างนะครับนี่ สวยงามนะครับ ก็เบ้ามือนะครับกันเล็บกันรอยนะครับช่วยได้เยอะเลยนะครับแล้วก็ด้านบนครับเป็นคิ้วกันสาดทั้งหมดสี่ชิ้นเบ้ามือสี่ชิ้นนะครับแล้วก็ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับชุดสเกิร์ตนะครับรอบคันนะครับเป็นของทรง sporty นะครับนี่ แล้วก็มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับคุณลูกค้าด้านหลังก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเป็นสติกเกอร์นะครับ sporty นะครับ Seed Design นะครับแล้วก็ไฟด้านหลังนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับ โลโก้ด้านหลังนะครับไททันนะครับเป็นเอกลักษณ์แน่นอนนะครับแล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนะครับพร้อมกล้องบันทึกหน้าและบันทึกหลังนะครับตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมด้วยนะครับ กระบะ liner แถมให้คุณลูกค้านะครับทุกคันแน่นอนนะครับใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์หลังนะครับเราติดตั้งให้เป็นสีดำด้วยนะครับตัวนี้มากับชุดเลยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับภายในนะครับคุณลูกค้าคันนี้นะครับปกติแล้วจะเป็นเบาะผ้านะครับเราติดตั้งเพิ่มเติมเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังนะครับเดินตะเข็บได้สีแดงนะครับผมเบาะเป็นสีดำนะครับนี่หรือว่าถ้าคุณลูกค้าสนใจเป็นสีอื่นนะเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้เลยนะครับแล้วก็ทางด้านคนขับบ้างนะครับภายในนะครับนี่กุญแจรีโมทสองดอกก่อนเลยนะครับเปิดมานะครับแล้วก็ตัวนี้กระจกพับเก็บแบบไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับแล้วก็หน้าจอนะครับสวยงามนี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเป็นหน้าจอ Android นะครับตรงรุ่นนะครับเสียบแทนตัวเดิมได้เลยนะครับตัวนี้ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับจาก Play Store ได้เลยนะครับก็เป็น Android เครื่องหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถรับ Wi-Fi Hotspot จากมือถือนะครับเพียงลูกค้านะครับแชร์ Hotspot จากมือถือมาแล้วก็ เข้าสัญญาณตัวนี้นะครับ นี่เชื่อมต่อกันนะครับ ก็สามารถดูหนังฟังเพลง Netflix YouTube นะครับ แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ เพิ่มเติมโหลดเกมได้นะครับ โหลดได้หมดเลยนะครับผมดูหนังฟังเพลงในรถเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ สร้างความบันเทิงให้คุณลูกค้าแน่นอนนะครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นใกล้ปีใหม่ด้วยนะครับ ก็อยากให้รีบจองกันเข้ามานะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถให้ฟรีทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับผมก็นะครับรุ่นนี้นะครับรีวิวมานะครับ ก็โปรโมชั่นนะครับ ถ้าเป็นทรง sporty เลยนะครับ ตัวนี้จัดเต็มไปเลยนะครับ ก็ใช้เงินออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทก็คือได้ทั้งจอ Android ด้วยเบาะหนังด้วยชุดสเกิร์ตรอบคันล้อแม็กนะครับ ก็มีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้คุณลูกค้าทุกจังหวัดทั่วประเทศแน่นอนนะครับอ่านะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะครับ แต่งซิ่งๆแบบนี้นะครับ จัดทรงให้สวยงามนะครับ ล้อแม็กเลือกได้ชุดสเกิร์ตเลือกได้ หน้าจอติดตั้งให้นะครับ เป็นจอ Android ระบบสัมผัสนะครับ แล้วก็มีเบาะหนังให้ด้วยนะครับ ก็กระบะ liner แถมให้ครบทุกอย่างเลยนะครับ ก็มีบริการจัดไฟแนนซ์และก็ส่งมอบรถให้คุณลูกค้าทุกจังหวัดทั่วประเทศแบบไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ก็ติดต่อซุปตั้มได้เลยนะครับ ที่เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ T U M I N D Y หกสิบเก้า T U M I N D Y หกสิบเก้า เบอร์โทรอีกรอบหนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้คุณลูกค้าทุกจังหวัดทั่วประเทศแน่นอนนะครับ ไม่ว่าโปรโมชั่นรุ่นไหนนะครับก็ จัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับชุดแต่งแล้วก็ของแถมนะครับไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสนใจเป็นรถรุ่นอื่นๆนะครับก็ทัก inbox สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรหาผมโดยตรงก็ได้นะครับ ที่เบอร์ที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ รับซื้อรับเทิร์นรถเก่าทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ส่วนโชว์รูมมิตซูบิชิสาขานวมินทร์นะครับคุณลูกค้าตั้งอยู่ถนนนวมินทร์ซอยนวมินทร์ห้าสิบ ติดถนนใหญ่ข้างธนาคารกรุงไทยนะครับ เดินทางสะดวกสบายนะครับ มีรถประจำทางให้นะครับ แท็กซี่ก็มาง่ายนะครับผมขอฝากโปรโมชั่นไว้ด้วยนะครับสำหรับโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่นะครับคุณลูกค้าถ้าสนใจรีบจองเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับซุปตั้มขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ในช่อง YouTube แล้วก็ช่องทางเพจด้วยนะครับแล้วก็ TikTok ของซุปตั้มด้วยนะครับผมยังไงเจอกัน อี พี หน้าครับ อี พี ต่อไปรีวิวรุ่นไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ